สวัสดีครับ ตัวอย่างต่อไปนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของการใช้ทักษะในการตัดการติดต่อของปรปักษ์และการตัดสะพานมือที่มีตัวกินก่อนที่ตัวกินเขาจะเป็น ไพ่กระดานนี้เซาก็เดินสามโนทัมเหมือนเดิม ลักษณะไพ่ก็จะคล้ายๆกับหรือเหมือนกับไพ่ใน อี พี ที่แล้วนะครับ แต่คราวนี้คนขัดเป็นอีสขัดหนึ่งโพดำ เอามาดูกัน ในการเดินโนทัมก็เช่นเดิม นับตองกินก่อน เรามีโพดำสองตอง มีเหลี่ยมสองตอง และมีจิกหนึ่งตอง รวมแล้วก็เป็นห้าตอง ต้องสร้างเพิ่มอีกสี่ ชุดที่จะสร้างเพิ่มได้ก็มีโพแดงสามตอง แต่ต้องหลังจากที่น็อกเอแดงออกไปแล้ว และจิกสามหรือสี่ตอง ก็ขึ้นอยู่กับคิงจิกจับได้หรือไม่เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้มาเดินกันนะครับ เวสลีดโพดำเล็ก ซึ่งเป็นการลีดชุดที่อีสขัดเอาไว้ สาวก็ดักโพดำหนึ่งกอง อีสก็สร้างโพดำต่อ เมื่อเสากินแล้วก็เล่นแจ็คโพแดง เวสกินเอแดงเสร็จแล้ว ก็สร้างโพดำให้อีสต่อ ตอนนี้โพดำของอีสก็เป็นแล้วนะครับ เซาก็จับจิกอีสหลังจากกินคิงจิกแล้ว ก็กินโพดำอีกสองกอง ทำให้ไพ่กระดานนี้ตกหนึ่ง ทีนี้มาดูกันนะครับว่าเดินยังไงถึงจะทำได้ตามสัญญาด้วยหลักการที่กล่าวไปแล้ว ก็คือตัดการติดต่อของปรปักษ์และตัดสะพานของมือที่จะไปกินชุดที่เขาสร้างเป็นแล้วนะครับ มาเดินกัน เวสลีดโพดำชุดของอีสเหมือนเดิม และเซาก็ดักไปหนึ่งครั้งเหมือนเดิม อีสก็สร้างโพดำต่อ แต่ทีนี้เซาไม่เดินแจ็คแดงแล้วนะครับ เซาจับควีนจิกเลย อีสหลังจากที่กินคิงจิกแล้ว ก็สร้างโพดำต่อ เซาหลังจากกินเอดำแล้ว ทีนี้ถึงมาเล่นแจ็คโพแดง เวสหลังจากที่กินแจ็คโพแดงแล้วก็ไม่มีโพดำ ส่งต่อให้อีสกิน ก็ออกชุดเหลี่ยม นอร์ทเซาท์ก็จะกินตองที่เหลือ ทำให้ทำได้สิบตอง หลักการก็เช่นเดียวกับ อี พี ที่แล้ว เพียงแต่ว่า อี พี นี้เราต้องตัดสะพานคิงจิกของอีสเสียก่อนที่ชุดโพดำของอีสจะเป็น แล้วเราถึงจะมาสร้างชุดโพแดง โดยหวังว่าเวสมี เอ แดง แต่ถ้าอีสมี เอ แดงไพ่กระดานนี้ก็ไม่สามารถที่จะทำได้ วันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ